สวัสดีครับกลับมากับผมอีกแล้วนะครับ Elendi นะวันนี้ก็จะกลับมาเล่นเกม Amnesia The Dark Descent กับ Custom กับ Custom Story Dark Seclusion นั่นเองนะครับเราก็จะมาต่อเลยดีกว่าจากวิดีโอที่เราเจอตูดสวยตกตายแล้วนะ โอ้โหหัวเรียงรายกันเป็นแถวนะฮะโอเคสักครู่นะฮะ ผมลืมอะไรสักอย่างนะครับผมโอเค เอ่อ ต้องนะมาเรามาต่อเลยดีกว่าประตูนี้เข้าได้นะ ผมจำไม่ได้ว่าผมไปทางไหนมายังไงนะฮะแต่ว่าเราต้องประหยัดน้ำมันไว้นะครับเพราะว่ามันหมดเร็วมาก ก็ไม่ได้หายไปไหนนะฮะผมบอกว่าผมหายไปนะไม่ได้หายฮะ แต่แค่แบบวิดีโอของอ่า Way to Golden Pearl มันใหญ่มากแค่นั้นเองนะ ไม่มีอะไรเลย โอเคเราก็จะไปทางนี้ต่อนะฮะ ประตูนี้เปิดได้นะ เอาไปเช็คดูนะสำรวจตรวจสอบดูนะ ถังน้ำเต็มไปหมดโอ้โหสวรรค์กูเลย ส่งมันมาให้กู อ่า อ่าโอเคฮะโอ้โหสุดยอดมากฮะ เดี๋ยวท่านั่งกัน เวลามันตกใจมันจะได้ไม่เจ็บขาฮะ ถ้าเคยนั่งทับขาตัวเองเราตกใจมัน โอเคฮะที่นี่น่ากลัวนะฮะเราจะไปทางนู้นก่อนกันผมมั่นใจว่ามันจะเปิดประตูไม่ได้แน่นอนนะครับ ก็วิดีโอของ Way to Golden Pearl มันใหญ่มากนะจนผมจะต้อง อัปโหลดอัปโหลดเป็นหลายวันเลยทีเดียวนะฮะ หลายกิกนะฮะไม่ใช่แค่ไม่ใช่หลักหน่วยนะหลักสิบนะ ลองแบบไม่ rendering ซ้ำอีกทีนึงนะฮะ คุณภาพ drop ลงไปแต่ภาพก็โอเค เรากลับมานี่หว่า โอ้ตัวเองฮะจะกลับมาทำไมครับ เสียงมันจะเบานะฮะแต่ก็น่าจะโอเคครับ เพราะว่า หูฟังสายมันจะขาดแล้วฮะ Travel to Library เรายังไปไม่ได้ฮะ ครับไม่ครับฮะ ดูฮะหูฟังฮะไปแล้วฮะเนี่ย ไมค์ก็จะเริ่มหลุดแล้วนะฮะ ถ้าจะอยู่ได้ไม่นานแต่ไม่เป็นไรฮะเดือนหน้าเราก็ได้หูฟังใหม่แล้วนะฮะ หูฟังใหม่ก็ไม่รู้เหมือนกันมันจะเล่น SteelSeries หรือ Razer ดีนะฮะเพราะว่า เอามาใช้สอย นะครับเอามาใช้สอยหนักๆเหมือนกันนะเพราะว่า เราจะมาเล่นเกมพวกแนว เอฟ พี เอส ด้วยเพราะต้องต้องฟังเสียงนะแล้วก็ อันเดิมนี่หว่า จะมาฟังเสียงแล้วก็มาอัดวิดีโอด้วยนะฮะ เล่น SteelSeries กลุ่มก้อนเสียงมันดีนะครับ คือเคยเคยไปใช้มาคือกลุ่มก้อนเสียงมันก็ดีนะฮะแต่ว่าหูฟังมันไม่ค่อยชอบไม่ค่อยปลื้มไม่ค่อยปลื้มไม่ อ่าไม่ค่อยปลื้มไมโครโฟนที่มันให้มาติดตัวมาเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ไปขอคิดดูก่อนละกันนะครับผม ก็ถ้าพ้นพ้นจาก เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เดือนหน้าก็น่าจะซื้อเกมใหม่ด้วยนะฮะเพราะว่าเห็นคน request มาให้เล่นเกมใหม่ เกม Steam ใหม่ ซึ่งก็เป็นเกมใน horror ครับ อ่าแล้วก็ถ้าอยากให้ผมเล่นเกมอะไรก็ request มาเลยแล้วกันนะครับ ตอนนี้ผมหาทางออกไปไม่ได้ฮะแล้วผมก็วนกลับมาที่เดิมด้วยนะ sanity ผมก็ลดลงเรื่อยๆ อย่างรวดเร็วฮะ นี่เปิดไม่ได้ฮะ <coughs> น้ำมันก็หมดเร็วเกินไปนะเป็นเรื่องที่ผมรับไม่ได้เลยทีเดียว เดี๋ยวลองสำรวจดูกันนะฮะว่าจะมีอะไรให้เราหรือเปล่า Fuck you อืมประตูนั้นน่าจะมีอะไรนะฮะเพราะว่าตอนนั้นผมสำรวจไปน่าน่าจะมีอะไรสักอย่างนะ โทษเลยฮะขอโทษนะจ๊ะ ตอนนี้เวลาก็ผ่านไปอย่างรวดเร็วนะฮะ ซึ่งเราก็ยังไม่ได้เจออะไรเลยสักอย่างฮะเดินมาเดินมาเดินเล่นเฉยๆเนี่ย เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาไปงั้น <coughs> โอเคฮะมาดูลิ้นชักมาดูตู้เสื้อผ้าแล้วก็นู่นนี่นั่นนะฮะ ซึ่งก็ไม่มีอะไรเลยฮะ ผมจะปิดไฟก็คงไม่ได้นะปิดตะเกียงก็คงไม่ได้ฮะ แม่ง sanity ลดเร็วมากฮะน้ำมันก็หมดเร็วอีกต่างหากฮะ Custom Story นี้ช่างจะเกินไปแล้วนะ เอออ๋อเปิดไม่ได้เมื่อกี้ยังเปิดได้อยู่เลยเฮ้ย อ่า แปลกนะฮะ เราเปิดไม่ได้นะฮะ จะเกิดอะไรขึ้นแน่ ผมชักเริ่มไม่แน่ใจแล้ว มันมาทำอะไรเนี่ย เหมือนมันทำการคุย general talk ทั่วไปเลยนะคุยเรื่องทั่วไปนะ ไม่เกี่ยวกับเนื้อหา Amnesia The Dark Descent เลย Amnesia ก็ความเป็นอาการหลงลืมนะฮะ Amnesia เขาอ่านเขาอ่านต่างประเทศเขาอ่าน Amnesia นะฮะ ประเทศไทยเขาไม่ค่อยอ่าน Amnesia นะ Amnesia เรามาทำอะไรก็ไม่รู้นะตรงนี้ เราไม่เจออะไรสักอย่างเนี่ย <laughs> เสียเวลานะโอเคไม่เป็นไรนะ ใช้จ่ายเวลาสักนิดนึงนะ แลกกับ อะไรบางอย่างนะ มึงก็มึงจะดีดไปไหนครับ โอ๊ยมันเหมือนเรามันจะบอกอะไรเราสักอย่างนะ มีอะไรบอกเราหรือเปล่า นี่ชาตินี้มันจะไม่คุยกูเลยเหรอ ทำไมอ่ะ เคลียร์ฮะ มึงจะบ่นเร็วไปไหนครับ หามึง เฮ้ยเราไปทางนี้ได้ก็เหมือนเราเคยมาแล้วนะตรงนี้ เรากลับมาทางเดิมนะฮะ โอ้ อ๋อห้องนี้นี่เองฮะ ผมไปไม่เป็นแล้วฮะ มันต้องการให้เราทำอะไรผมก็ไม่รู้แล้วนะฮะโอ้ อันนี้หายไปฮะ ผมต้องมีอะไรสักอย่างนั่นแหละต้องคิดต้องเคลียร์ฮะเดินเดินแป๊บเดียว sanity ไม่ค่อยลดนะฮะจะอยู่นานพอมั้ง มั้ง ผมว่าต้องหาของอะไรฮะ ซึ่งไม่รู้ว่ามันอยู่ไหนบ้าง นะครับ โอ้อันนี้คืออะไร ไม่มีอะไรฮะ ก็ไปงั้นๆน่ะ โอเคฮะอันนี้เราออกมาที่เดิมนะฮะที่เราที่เรา มันก็กุญแจล็อกนั่นเอง ทำบาปกูจ้าง พี่เชีย แล้วมัน custom story ที่ sanity ลดลดควบห้ามนะฮะ โอ้ไม่นะ หาทางไปต่อไม่ได้มึงจะไล่ใครอะไรไว้ทำไมครับ โอ้มึงตอบย้ำช้ำใจผมมากนะ มึงเอาไม่ได้หรอก Elendi มึงเอาไม่ได้หรอกมึงผ่านได้ไม่ได้นั่นไง Fuck you this Fuck you this เกือบหมดแล้วฮะ เอ่อตอนแรกมันน้ำมันเยอะมากตอนนี้น้ำมันเหือดเลยฮะ ไฟฮะ ไหนเราบ้างวะเนี่ย ไม่มีฮะ โอ้ตายแน่ๆฮะโอ้นี่ไง ห้องเดิม เอ่อ อ่ายังไงก็จบวิดีโอนี้ไปก็น่าจะวิดีโอหน้าน่าจะมาต่อกันได้นะเพราะว่าผมก็จะไปหาทุกวิธีทางนะ ที่สามารถเข้าสู่ประตูได้ฮะจะผ่านด่านในด่านต่อไปได้ fuck you this โอ้นี่ไงครับสวิตช์โอ้ไม่ใช่ Jesus Jesus ก็ เห็นเขาบอกมาว่าอยากให้ผมลองทำ English commentary ดูนะฮะ การพูดแบบภาษาอังกฤษนั่นเองนะฮะซึ่งก็ จะลองทำดูฮะ สักกี่ร้อยซับนี่แหละฮะแต่รู้สึกว่าตอนนี้ผมรู้สึกผมจะติด นะครับ ซึ่งก็ถ้าถึงเวลาเมื่อไหร่เวลาสมควรเมื่อไหร่ผมก็จะทำนะ ภาษาอังกฤษไม่ใช่ปัญหาผมนะ <laughs> ก็ พูดได้ฮะพูดได้ครับ สื่อสารรู้เรื่องฮะ กูเจอของผ่านเดินเรื่อง โอเคฮะเราจะเอาสวิตช์ ไปไว้ที่ไหนดี เราจะไม่ได้ฮะโอ้ ใช่ฮะตรงนี้ฮะ เราเจอวุ้นวาว จะเลื่อนขึ้นเลื่อนลงดี หมุนไม่ได้ เราเล่นใช่ไหม มึงให้กูมาทำอะไร กูงง ไม่รู้เรื่อง เอามาทำอะไร มึงเอาให้กูมากูมาแต่กูเลื่อนขึ้นเลื่อนลงไม่ได้ ดูมือฮะดูมือเดี๋ยวให้ดูมือ ดูฮะเนี่ย เนี่ยเนี่ยเนี่ย ไม่ได้ อุ๊ อุ๊ เพื่ออะไรเนี่ย ฮะ What the hell โอ้เปิดไฟฮะแค่เนี้ย โอ้ยตายฮะ ให้ตายครับ กูยอมเสียตะเกียงตั้งเยอะแยะเนี่ยเพื่อไอ้เนี่ยเนี่ยนะ โอ้เปลืองกูชิบหายเลย เซ็งฮะ เซ็งสุดๆนะ โอ้โห กูยอมเสีย ทุกอย่าง โดยที่ไม่รู้เลยว่ามีสวิตช์ โง่เอ้ย เซ็งอะเซ็งโคตรเลย แล้วกูจะทำไงต่อเนี่ย ถามมึง ไม่ต้องมาพูดอะไรกับกูทั้งนั้นแหละ ไปแล้ว รู้สึกว่าถ้าจำไม่ผิด ไอ้ประตูตรงที่เราผ่านมาตะกี้นี้นะฮะ คือในห้องถัดไปเนี่ยคือแต่ก่อนก่อนหน้านี้คือมันเปิดได้นะฮะแต่ตอนนี้เราเปิดมันไม่ได้นะฮะซึ่งไม่รู้ว่าเป็นบั๊กหรือเปล่าซึ่ง ต่อกัน <laughs> ไปต่อกันวิดีโอหน้าดีกว่าให้ผมหาทางออกให้เจอนะฮะ ถ้าชอบไงก็กดไลค์ละกันหรือถ้ามีอะไรก็คอมเมนต์ที่ด้านล่างเลยนะฮะ หรือว่าจะติดตาม Amnesia The Dark Descent กับ Custom Story ของ Dark Seclusion ต่อก็ Subscribe ที่ข้างบนเลยฮะ ตอนนี้ก็ขอตัวก่อนละกัน <laughs> เจอกันวิดีโอถัดไปซึ่งผมก็จะไปหาทางต่อไปนะครับ วันนี้ก็สวัสดีครับ บ๊ายบาย